สวัสดีค่ะ มา มา มาพบกับแตมลาว เมนูอาหารที่ทำได้ง่ายๆ ตามภาษาบ้านๆ ของเรานี่แหละค่ะ กับวันนี้เลยนะ เมนูนี้ปลาหมึกผัดกระเทียมเลยจ้า หยิบปลาหมึกมาหน่อยหนึ่ง กะว่าให้ทำได้สักจานหนึ่งมื้อหนึ่งอะนะ ล้างทำความสะอาดปลาหมึกให้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของไส้กันเลยค่ะ ไส้สำหรับยัดปลาหมึกวันนี้นะ แตมจะมีหมูบดค่ะ แล้วก็แตมก็จะใส่เป็นแป้งข้าวโพดลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็วุ้นเส้นห่อหนึ่งค่ะ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามไปด้วยผงรสดีสักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็จะตามไปด้วยพริกไทยอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมานวดไส้ของเรานะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ พอว่าทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ แตมก็จะตักไส้เนี่ยเอาใส่ถุงค่ะ ถุงร้อนนะ ถุงเย็น ถุงสีขาวๆ เราที่ใส่กับข้าวอะนะ ตักแล้วก็อัดใส่ถุงให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยแตมก็จะมาตัดมุมถุงแบบนี้นะ ตัดหน่อยหนึ่งอย่าตัดเยอะ เราจะใช้วิธีนี้ในการยัดไส้ลงไปในตัวปลาหมึกเลยค่ะ จะค่อยๆ บีบมันไปแบบนี้นะ เนี่ย พอว่ามันเต็มตัวเนี่ย ก็จบไปเลยค่ะ หนึ่งตัว เสร็จเรียบร้อย มันจะเพิ่มความง่ายกับการยัดไส้ปลาหมึกค่ะ ส่วนของปลายที่มันนั่นเราค่อยแต่งเอาตอนหลังก็ได้ค่ะ ทีนี้พอเรายัดปลาหมึกเสร็จแล้วนะ แตมก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันสะอาดๆ ที่เรามีอยู่ที่บ้านน่ะนะ กลัดมันสักหน่อยหนึ่ง ที่จริงอะไม่กลัดก็ได้ แต่ว่าแตมก็ป้องกันน่ะนะ กลัดไว้ก่อนค่ะ หั่นแบบเป็นบังๆ แบบนี้นะ เวลาเราบังปลาหมึกเนี่ย ให้เราบังจากในส่วนของหน้าท้องของปลาหมึกนะคะ จะทำให้สวยเวลามันนึ่งออกมาแล้วนะ ทีนี้แตมจะมีการตัดตูดปลาหมึกออกไปหน่อยหนึ่งค่ะ ให้การเป็นการไล่ลมนะ เวลาปลาหมึกมันสุกเนี่ย ไส้มันจะได้ไม่ต้องทะลักออกมาค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาปลาหมึกไปนึ่งสักประมาณ 5 นาทีในน้ำเดือดๆ นะ นึ่งเพราะว่าให้มันสะดุ้งตัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะ นี่เวลาเรานึ่งนะ ตัวมันจะแตกแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะดูน่ากินแล ทีนี้เราจะมาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะ จะใช้กระเทียมเจียวค่ะ วันนี้จะเจียวกระเทียมเองเลย เป็นกระเทียมจีนเนาะ เอามาหั่นๆ แล้วก็สับๆ ค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็คือปั่นเลยก็ได้ค่ะ สะดวกดี เทียมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้น้ำมันที่ว่าเจียวกระเทียมนั่นแหละ เอาปลาหมึกที่เรานึ่งเสร็จแล้วนั่นนะคะ ลงไปผัดในน้ำมันกระเทียมเจียวนั่นเลยค่ะ ช่วงจังหวะนี้เราก็จะปรุงรสตามไปเลยค่ะ จะใส่เป็นซีอิ๊วหวานหน่อยหนึ่งนะ เผื่อว่าให้มันได้สีสันค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว หรือว่ารสดี อันนี้ปรุงรสตามเราชอบเลยค่ะ ถ้าใครมีซีอิ๊วดำก็ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ซีอิ๊วหวานเหมือนแตมนะ ต้องระวังเรื่องการเติมน้ำตาลไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าในน้ำซีอิ๊วดำหวานเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้รสชาติของปลาหมึกเรายิ่งหวานเพิ่มขึ้น แต่สำหรับคนที่ชอบหวานก็คือได้เลยค่ะ พอเราผัดปลาหมึกเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวลงไปเลยค่ะ แบ่งไว้สักหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยคลุกๆข้าวพอเข้ากันเรียบร้อยเราก็ตักจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่ว่ามีขั้นตอนในการทำสักน้อยหนึ่งแต่ว่าพอทำมาแล้วนี้รับรองเลยว่ารสชาติดีค่ะ ปกติถ้าซื้อเขากินเนี่ยตัวหนึ่ง40 ถึง 50 บาทเลยนะ วันนี้เราซื้อมาเป็นแบบกิโลแล้วก็มาทำกินเองให้มันสะใจเลยดีว่าค่ะ ทำกับข้าวเสร็จตอนมืดพอดีเลยเสียใจมากๆเหมือนกันค่ะภาพออกมาไม่ค่อยสวยเลย แต่ให้ทุกคนจินตนาการไปนะว่าสีมันก็จะออกเรื่องๆแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาโรยกระเทียมเจียวซ้ำอีกสักน้อยหนึ่งนะเพื่อให้ความหอมแล้วก็ให้มันมีความกรอบเนาะน่ากินไหมคะทุกคน